โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง marktvw ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาสอนปั่นทัวร์แบบไม่เสียคิวเดทนะครับทุกคน หลายๆคนนะครับ ถ้าปั่นทัวร์แบบลงเกาะสวรรค์แล้วยิงถังน้ำมันตายก็อาจจะเสียคิวเดทฟรีๆครับทุกคน เรามีวิธีการไม่ต้องง้อ สี่ วี สี่ อะไรเลยครับ ทุกคนก็ให้เข้าไปในโหมด bomb นะครับ โหมดระเบิดนะครับทุกคน และโหมดนั้นจะเป็นโหมดที่ดีมากเลยครับ แต่จะมีเวลาจำกัดนะครับ เพราะว่ามันจะหมดวันที่สิบเอ็ดนะครับ มา อันนี้คือทัวร์นาเมนต์ที่เราปั่นกันแล้วครับ พันแปดร้อย นะครับทุกคน มันก็มีคลิปตัวอย่างไว้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอไปดูกันเลยครับทุกคน ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับทุกคน ก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับทุกคน ก็ขอขอบคุณคลิปที่ คลิปนั้นนะครับ อินโดปักธงอะไรนะครับ สองพัน วิวแล้วครับ เร็วมากนะครับ วันเดียวเอง มาทุกคนก็คลิปนี้
ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Overcooked เอฟ เอฟ ด้วยนะครับ ทำเกี่ยวกับไฮไลท์ ฟรีไฟ นะครับ เวอร์เวอร์นะ ลูกศิษย์เองนะครับทุกคน
ที่ผมอัดไว้นะครับทุกคน ก็เรากำลังกดเริ่มเกมนะครับ มีสามคนนะครับทุกคน เราก็ต้อง ถ้าเรามีสามคนก็อาจจะมีการช้า เพราะว่า เพื่อนอีกคนนึงที่อยู่ในทีมเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราปั่นทัวร์กันนะครับทุกคน แต่เรามารอดูเกมนี้นะครับ ว่าเพื่อนคนนั้นเขาจะยอม ทำเหมือนเราไหม ก็ไปดูกันเลยครับทุกคน นี่นะครับ พอเริ่มเกมมานะครับ อย่างแรกที่ซื้อนะครับ ในโหมดนี้นะครับ ซื้อง่ายมากครับ เช่นกับระเบิดนะครับ ซื้อหนึ่งบาทนะครับ เรามีเงินอยู่ห้าบาทคูณสองก็เป็นสิบ ก็จะมีกับระเบิดอยู่สิบลูก ถ้าเราซื้อหมด นี่นะครับทุกคน เราก็รอไอ้หลอดเหลืองๆเนี่ยหมดเวลาแล้วเราก็รีบกดแล้วครับ กดย้ำๆเลยครับ ระเบิดให้ตายเลยอย่างเงี้ย ก็เหมือนเป็นการฆ่าตัวตายนะครับทุกคน อันนี้ผมยังไม่ได้กดนะ แต่พอเราออกจากหน้านี้แล้วเราก็กดเลย แล้วฆ่าตัวตาย นี่ นี่ครับ ตายเลย ซึ่งเพื่อนก็ทำตามนะครับ ผลปรากฏคือสำเร็จนะครับ ทุกคนสองก็ทำเหมือนเดิมมาทำเหมือนเดิมเรื่อยๆครับทุกคน ก็เทคนิคไม่มีอะไรมากก็ทำคล้ายๆกับ สี่ วี สี่ นะครับทุกคน เพราะมันเป็นโหมดเหมือนกันนะครับ แต่แค่เป็นโหมดระเบิดนะครับ ที่ต้องไปวางระเบิดอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็โหมดนี้มันมีข้อดีตรงมันไม่ได้รวมกับยอด สี่ วี สี่ นะครับ มันไม่ได้ไปเสียคิวเดทนะครับ นี่เป็นข้อดีที่ดีที่สุดนะครับ ในการทำในโหมดนี้นะครับทุกคน นี่นะครับก็วางกับระเบิดนะ เพื่อนทุกคนก็ทำเหมือนกันหมด นี่เรามีเพื่อนสามคนอีกคนนึงเป็นคนที่อื่น นี่ครับ นี่เขาก็ตาย นี่ก็จบไปเกมที่สองแบบง่ายดายนะครับ นี่ก็ใครก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm